สวัสดีครับ พบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปที่ เจ็ด ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายถึงเรื่องตัว Fiber Optic Cable ของ Panduit นะครับว่า Panduit นั้นมี Fiber Optic Fiber RoadMap อะไรยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ Fiber Optic Panduit มี Opticore นะครับเป็น patent ของ สินค้า Fiber Optic Cable นะครับ ก่อนอื่นก็เล่าให้ฟังก่อนนะฮะเกิดนำก็คือ High Speed Fiber System นะครับ ในงานในงานที่ต้องรองรับโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องใช้ bandwidth สูงๆก็ อย่างเช่นศูนย์ข้อมูล นะครับพวกองค์กร campus ต่างๆนะครับ ก็จะมีการขยายตัวของระบบเคเบิล ความเร็วสูงนะครับ ขึ้นขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจาก ในศูนย์ข้อมูลหรือเครือข่ายของศูนย์ข้อมูลนี่จะมีการ ใช้ bandwidth สูงขึ้นไประดับ สิบ กิกนะครับ เพื่อรองรับในเรื่องของงาน virtualization นะครับ เช่น server virtualize นะครับ ไอ โอ switching แล้วก็เรื่องของ multi application ต่างๆ ส่วนหนึ่งก็คือ structure cabling infrastructure นะครับ ก็คือโครงสร้างโดยพื้นฐานนะครับของ องค์กรหรือธุรกิจ ที่ต้องมีระบบเครือข่าย เป็นโครงสร้างพื้นฐาน นี่ก็จะเป็น สิ่งที่จะช่วยตอบสนองต่อการใช้งานนะฮะในนวัตกรรมในแอปพลิเคชันใหม่ๆ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนนะครับ การบำรุงรักษาเครือข่าย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานครับ เพราะแอปพลิเคชันรุ่นใหม่ๆนี่จะต้องการ bandwidth ที่สูงขึ้นนะครับ ทีนี้ แล้วก็มาดูเรื่องของ innovation ของ Data Center Infrastructure Solution นะครับ คือ Panduit เนี่ย Panduit มีสินค้าที่จะนำเสนอนำเสนอศูนย์ข้อมูลอัจฉริยะนะครับ ที่จะมี เปิดใช้งานในเรื่องของสถาปัตยกรรมทางกายภาพ แล้วก็ logical นะครับโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นเรื่องของ real time data processing นะครับนี้ real time data processing นะครับการประมวลผลข้อมูลที่เป็น real time นะครับต่อไปก็คือเรื่อง high speed application ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันตัวใหม่ๆที่เป็นที่ทำงานเป็น high speed นะครับ process เรื่องของ data ก็ response ที่ความเร็วสูงนะครับสิ่งที่เห็นนะชัดก็คือของก็เพิ่มเรื่องของ operation frequency efficiency นะครับเพิ่ม operation efficiency นะครับเรื่องของบริหารจัดการ capacity ครับเรื่องของ modular design นะครับ high density support Data Center Solution ของ Panduit ก็ทำให้งานสามารถ implement ได้เร็วขึ้นครับรองรับเรื่องของกระบวนการออกแบบนะครับระบุและติดตั้งทางกายภาพที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากมากขึ้นนะครับทำให้มันง่ายขึ้น Panduit Product ช่วยให้เราสามารถทำโครงสร้างพื้นฐานครับที่จะช่วยปรับปรุงกระบวนการทางธุรกิจ เพิ่มฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันการทำงานนะครับจัดการให้ดำเนินการต่อกิจการที่องค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี้ก็มาดูเรื่องของ standard ตัวหนึ่งซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นจะต้องพบเห็นนะครับคือในในข้อกำหนดเรื่องของการเลือกใช้สายเลือกใช้สายเคเบิลในการนำแสงก็จะเรื่องของไฟเป็นเรื่องของ fire rating นะครับเราเริ่มจากตัวที่เป็น Plenum Rate ก่อนนะครับ Plenum Plenum Rate Cable หรือ โอ เอฟ เอ็น พี นะครับแล้วก็ โอ เอฟ เอ็น พี Plenum Rating โอ เอฟ เอ็น พี นี้ก็คือสายที่เราจะเดินเดินในแนวนอนนะครับผ่านกระบวนการทดสอบในเรื่องของการการไหม้ไฟนะฮะการติดไฟอย่างเข้มงวดเลยนะครับเหมาะสำหรับการเดินในช่องที่เป็น plenum นะครับคือช่องที่มีช่องที่เอาพูดง่ายๆว่ามันอยู่เหนือเหนือเหนือฝ้าเพดานนะครับขึ้นไป เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีจะมี cable wireway มี duct ซ่อนอยู่ข้างใน ก็จะต้องเป็นสายที่มีความต้านทานไฟและมีลักษณะการผลิตควันออกมาต่ำ สายชนิดนี้นี่ ระบุเลยว่าจะต้องเป็นสายที่ทนไฟได้สูงที่สุดนะครับ ซึ่งไม่สามารถจะแทนจะเอาสายเคเบิลตัวอื่นมาแทนได้ อันต่อไปก็คือ Plenum Rate Cable นะครับ โอ เอฟ ซี พี นะครับ โอ เอฟ ซี พี ก็คือสายที่ เป็นเป็นสาย plenum เหมือนกันนะครับ แต่ ส่วนประกอบหรือโครงสร้างจะมี ส่วนที่เป็นโลหะ โดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นพวก armor นะ armor ในแง่มุมต่างๆ การใช้งานก็เหมือนกับ ตัวที่เป็น plenum ธรรมดา ที่เป็น P ต่อไปก็คือ Riser Rate Cable นะครับ โอ เอฟ เอ็น อาร์ Riser คำว่า Riser นี้ก็คือ การเดินสายในแนวตั้งระหว่างชั้น นะครับ เดินในแนวตั้งก็คือผ่านช่องชาร์ฟก็ดี หรือจะเป็น เคเบิลเคเบิล duct นะฮะวางแนวตั้ง เชื่อมระหว่างชั้น โอ เอฟ เอ็น อาร์ นี้ จริงๆแล้ว จึงจะไม่มีระดับควันไฟที่จำเป็น นะ เหมือนกับ โอ เอฟ เอ็น พี นะฮะ นะครับฉะนั้นสาย จริงๆแล้วเอามาแทนกันได้ นี่ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่จำเป็นว่าเอ้ยถ้าไม่มีสาย โอ เอฟ เอ็น อาร์ แล้วจะหาไม่ได้เลยก็จะ จะใช้ โอ เอฟ เอ็น อาร์ ไม่ได้คือสามารถเอาตัวที่เป็น โอ เอฟ เอ็น พี มาใช้แทนได้ ต่อไป Riser Rate Cable นะครับ โอ เอฟ ซี อาร์ โอ เอฟ ซี อาร์ นี้จะเป็นสายที่มี Armor นะครับ มี Armor ก็เป็นสายที่เดินในช่องชาร์ป เหมือนกับทาง โอ เอฟ เอ็น อาร์ นะครับ อันต่อไปก็คือ Low Smoke Zero Halogen แอล เอส เอช สายชนิดนี้เนี่ย เมื่อเวลาถูกเผาหรือถูกไฟไหม้เนี่ย มันจะมีมันจะมีควันพิษ ต่ำนะฮะควันที่ออกมาเป็นพิษเนี่ย จะต่ำเพราะว่า ถ้าเป็นสายที่ทำมาจากพวก พี วี ซี ธรรมดาเนี่ย มันจะมี สารประกอบที่กัดกร่อน น้ำควันมันจะออกมาจากตัวนี้นะฮะเช่นพวก กรดไฮโดรคลอริก มีเป็นองค์ประกอบนะครับแต่ว่าสายที่เป็น low smoke เนี่ยคือจะไม่มีสารประกอบประเภทฮาโลเจนนะที่จะทำให้เกิดสารพิษเหล่านี้ ปล่อยออกมานะครับเวลาไหม้ไฟนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ แอล เอส เอช ที่บางครั้งเนี่ยจะจะเห็นในบางสเปคจะเขียนว่าเป็น โอ เอฟ เอ็น ขีด แอล เอส นะครับคือระบุไปเลยว่าเป็น non conductive นะฮะที่เป็น low smoke นะครับ ตามข้อกำหนดการเลยก็ประมาณนี้นะคือคือมันสามารถที่จะบางทีไปเจอไม่ได้เขียนว่าเป็น แอล เอส เอช แต่เขียนว่าบอกระบุชนิดเลยเป็น โอ เอฟ เอ็น นะครับเป็น non conductive แล้วก็เป็น low smoke ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น outside plant non flaming นะครับ โอ เอช พี เอช พี ก็ระบุเลยว่าเป็นสายที่ใช้ภายนอกนะฮะปกติปกติสายเคเบิลพวกนี้ผลิตโดยแจ็คเก็ตที่เป็น พี อี นะครับ โพลีเอทิลีน ที่มีความหนาครับมีในส่วนประกอบคือ โอ เอช พี นี้จะไม่มีสารระงับเปลวไฟ เพราะว่าสายชนิดนี้เนี่ยใช้ภายนอกนะครับเป็นที่ที่มีอากาศเปิด เป็นที่ที่มีอากาศเปิด เพราะนั้นในเรื่องของข้อกำหนดอ่าก็จะไม่มีไม่มีไม่มีสารที่จะเป็นระงับการลามไฟนะครับก็ปล่อยสารพิษออกมานั้นในบางบางทีแล้วในข้อกำหนด building code นะที่ที่จำกัดระยะทางในการติดตั้งก็บางทีก็อาจจะอนุญาตให้ใช้สายสาย โอ เอช พี ได้นะครับคือเนี่ยในในอาคารเป็นช่วงๆเป็นช่วงที่ที่เป็นช่วงเปิด อันนี้ก็มาดูเรื่องของ Panduit Fiber Cable RoadMap ก็จะเห็นว่าซ้ายทางซ้ายก็จะเป็นซ้ายและขวาก็จะแบ่งเป็น Indoor Interconnect Cable นะครับ แล้วก็ Indoor Distribute Cable เป็นเป็นในกลุ่มของ Indoor แล้วก็ยังมีเรื่องตัวที่เป็น Indoor ซึ่งมี Armor Indoor Armor แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น In Out นะ On Dielectric Cable คือใช้ in ก็ได้ใช้ out ก็ได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายลงไปก็จะคือ โอ เอช พี Outside Plant Armor Cable นะครับ ก็แบ่งออกเป็น Single Jacket กับ Double Jacket คือรายละเอียดกัน อันแรกนะครับก็จะเป็นอ่าเป็น Interconnect Cable นะครับ คือในส่วนของ Fiber Interconnect เนี่ย การใช้งานก็คืออ่าเราจะใช้สำหรับงานที่อ่าเป็นงานหน้า panel นะครับ หน้า panel หรือเป็นงานที่ Fiber to the Desk นะครับ ก็คือจากจาก patch panel เนี่ย ออกไปสู่โต๊ะทำงานเลยนะใน work area จะมีก็จะเป็นเป็นเป็น duplex นะครับ เป็นสองไฟเบอร์ติดกันโครงสร้างก็จะมี มี strength member นะครับทำให้สายนี้ strength member ส่วนใหญ่แล้ว สายประเภทนี้จะเป็นพวก aramid yarn หรือพวก Kevlar นะครับ เพื่อเพิ่ม แรงดึงนะครับทนแต่แรงดึงครับ แล้วก็ขนาดก็จะมี เก้าร้อย ไมครอน buffer นะครับ ก็ มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับโตกว่า น่าจะโตโตกว่าสาย patch cord นิดนึงนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Optical Interconnect Cable ประเภทที่สองนะฮะ ประเภทที่สองก็ เช่นกันก็คือโครงสร้าง ก็จะมี strength member แล้วก็มี ตัว buffer นะฮะใหญ่ประมาณ เก้าร้อย ไมครอน อันนี้ ก็จะ มีทั้ง riser มีทั้ง plenum plenum rate นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ Single Mode โอ เอส สอง โอ เอ็ม หนึ่ง โอ เอ็ม สอง โอ เอ็ม สาม โอ เอ็ม สี่ นะครับ รองรับที่ High Speed มีทั้งขนาด อ่า โอ เอ็ม หนึ่ง ก็จะเป็น หกจุดสองห้า ไมครอนในระยะสั้นๆ ไม่ไม่ยาวมากนะฮะ แบบดีขึ้นไปอีกนิดนึงเลยได้ระยะทางมากขึ้นไปอีกหน่อยก็เป็น โอ เอ็ม สอง นะที่ ห้าสิบ ไมครอนนะครับ ส่วนระดับ สิบ กิกนะก็มีนะครับ โอ เอ็ม สาม โอ เอ็ม สี่ อันต่อไปก็จะเป็น Interconnect อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งตัวนี้นี่จะเป็น low smoke เป็นโครงสร้างเหมือนกัน นะครับ ก็จะมี strength member นะครับ มี buffer เก้าร้อย ไมครอนนะครับ ก็ ตัวเปลือกตัวแจ็คเก็ตก็เป็น low smoke อันต่อไปก็จะเป็น indoor distribution cable นะสาย indoor สาย indoor นี่คือก็สามารถจะเข้าเข้าที่ patch panel ได้นะครับ เป็นเป็น backbone ภายใน ติดตั้งเดินเดินแนว horizontal นะครับ แนว horizontal เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เรื่องของ riser มีให้เลือกนะครับ เดิน riser ก็ได้ เดิน plenum ก็ได้นะครับ แอปพลิเคชันก็ ตั้งแต่ single mode multi mode นะฮะ โอ เอส สอง โอ เอ็ม หนึ่ง โอ เอ็ม สอง โอ เอ็ม สาม โอ เอ็ม สี่ นะครับ โครงสร้างก็จะเป็น multi tube นะครับ มี strength member อยู่นะครับ ตามตามตามภาพที่เห็น ตัวต่อไปก็จะเป็น indoor distribute cable เหมือนกัน แต่ว่าโครงสร้างเนี่ย อาจะเป็น เป็น tube แล้วก็มีมี strength member อยู่นะเป็น aramid yarn นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะผลิตจะใช้มีสองแบบคือ low smoke กับ riser นะครับ low smoke กับ riser นั้นคือ มันจะมีโครงสร้างคล้ายๆกันกับเมื่อกี้ที่เราเห็น แต่ว่าเราจะระบุเป็น part number ได้เลยว่าเราจะเลือก low smoke หรือแบบ riser ก็การใช้งานก็มีตั้งแต่เล็กๆเลย สอง คอไปถึง สี่สิบแปด คอ ตัวต่อไปก็เป็น indoor distribute cable เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เนี่ย ก็เป็นตัวที่ระบุลงไปเลยว่าจำนวนคอจำนวนคอก็เริ่มจาก สี่ คอขึ้นไปถึง เจ็ดสิบสอง คอ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ โครงสร้างคือการจัดเรียง tube นะฮะหรือคอเนี่ย เป็นแบบเป็นแบบหนึ่งนะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มความแข็งแรงนะเพิ่มความแข็งแรงนะฮะก็จะมีรหัสการรหัสประจำการเลือกสายนะฮะตามในนี้เลยนะฮะเดินก็เดินเป็น distribute distribute cable เป็น low smoke อย่างเดียวเลย อันนี้จะเป็น low smoke นะอันต่อไปก็เป็น indoor outdoor all dielectric cable นะก็คือใช้ได้ทั้ง indoor ก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง outdoor ด้วยแล้วแจ็คเก็ตมันก็จะอ่าแจ็คเก็ตจะจะหนาขึ้น มีความหนาทนแรงดึงได้สูงขึ้นนะเพราะว่าโครงสร้างเนี่ย มันก็จะมี strength member นะครับ กันน้ำกันน้ำเข้าได้เพราะในกรณีเรานำไปใช้ในตามในใน outdoor เนี่ยมันจะมีวัสดุกันน้ำแล้วก็มี tube นะฮะอยู่ตรงกลางนะครับ ใน tube ในใน tube นั้นก็จะใส่บรรจุตัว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  core cable นะฮะที่มีความโตสองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบไมครอนนะครับ ก็มีป้องกันไฟด้วย flame retardant นะครับ เพราะฉะนั้นก็สายที่นี่มันใช้ได้ทั้ง indoor ใช้ได้ทั้ง outdoor นะครับทั้ง plenum riser มีหมดนะครับ แล้วก็ low smoke จำนวนคอก็ไล่ไปเลยตั้งแต่ หก คอถึง เจ็ดสิบสอง คอนะครับเหมาะสำหรับการติดตั้งทั่วไปนะติดตั้งทั่วไป อันต่อไปก็เป็น indoor outdoor เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างจะแตกต่างออกไปนิดนึงจะเป็นจะมี type buffer buffer มีตัว strength member เป็น Kevlar นะหรือ aramid yarn แล้วก็การใช้งานก็ติดตั้งได้ทั้ง riser และ plenum อันนี้สำหรับเดินภายในอาคารนะก็ได้นะครับ เดินระหว่างชั้นระหว่างอาคารก็ได้ ขึ้นอยู่กับการเลือกไฟเบอร์เนี่ยคือเราดูขึ้นอยู่กับโครงสร้างนะครับ เราต้องการความแข็งแรงนะมากน้อยแค่ไหนนะครับข้อกำหนดของการการการติดตั้งนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น indoor outdoor อีกประเภทหนึ่งนะแต่เป็น indoor outdoor ที่มี armor มี armor ลักษณะก็จะเป็นเป็น tube แหละฮะเป็น loose tube แต่ว่า loose tube นี่บรรจุตัวอยู่ในอยู่ในโครงสร้างที่มีมีตัว water blocking กันน้ำด้วยนะครับ กันน้ำอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีแจ็คเก็ตกันไฟด้วยนะอีกชั้นหนึ่งคืออันเนี้ยมันจะมันจะปลอดภัยในเรื่องของการติดตั้ง ถ้าเดิน outdoor นะครับ outdoor ไกลๆก็ป้องกันป้องกันสัตว์กัดแทะกันน้ำเข้ากันความชื้นนะครับถ้าเข้าในอาคารนะฮะในการก็การลามไฟนะก็ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องไฟไฟไหม้หรืออะไรอย่างนี้มันก็จะไม่ไม่ลามไฟน่าจะแข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น Interlock Armor Cable นะครับ โครงสร้างก็จะเป็นมีโลหะนะฮะเป็นมีโลหะด้วยนะคือเป็น armor เป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียม armor นะฮะอยู่แล้วก็มี strength member เพิ่มความเหนียวความทนแรงดึงได้สูงขึ้นนะครับ ตัวตัว core fiber ก็บรรจุอยู่ใน buffer นะที่เป็นที่เป็นเปลือกนะฮะหนาเก้าร้อยไมครอนก็มี strength member เป็น aramid yarn อีกนี้ใช้เป็น backbone นะฮะ backbone ในอาคาร นี่เป็นสาย indoor นะครับ เป็นสาย indoor ต่อไปก็จะเป็น Dielectric Conduit Dielectric Conduit ซี ซี เอฟ Fiber นะ Dielectric Conduit นี้เป็นสาย เหมือนกับ เหมือนกับมี เป็นสายอ่อนบรรจุ สายอ่อนที่มีแจ็คเก็ตแล้วเนี่ย แล้วบรรจุลงใน conduit นะ มีท่อท่อกลมๆ เป็นท่อกลมๆนะครับ ทีนี้อาจจะเป็น พี อี นะที่มีความแข็งแรงหน่อย มีแข็งแรงขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนั้นก็จะมีเรื่องของ ใช้ member aramid yarn นะฮะซึ่งเป็น Kevlar มีความแข็งแกร่งด้วย การใช้งานก็คือ ใช้งานใน riser นะครับ แล้วก็ เป็น low smoke ใช้งานใน riser ถ้าเดินใน riser นะครับ ตัวนี้ เป็นสาย indoor นะฮะ indoor เดิน riser นะครับเดินระหว่างชั้น ก็มีทั้ง single mode multi mode ข้อสำคัญข้อแตกต่างก็คือมัน มันไม่ใช่ armor แบบโลหะ แต่มันเป็น dielectric conduit ซึ่งมีความแข็งขึ้นมาอีกหน่อย ใช้เดินใน ใน ตัวอาคาร อันนี้ก็จะเป็นสายภายนอกละสายภายนอกเป็นสาย outside plant สายภายนอกนี่ เนื่องจากมันเดินอยู่กลางแจ้งนะฮะภายนอกอาจจะเดิน เดิน aerial หรือเดินคู่ขนานไปกับ ท่อน้ำมันกลางแจ้งนะครับ ซึ่งมีความร้อนสูงนะครับมีมีแสงตกกระทบแสง ยู วี ค่อนข้างเยอะ นะ ดังนั้นก็คือแจ็คเก็ตของมันก็ต้องทำเป็นพิเศษก็คือว่าต้องมีเรื่องของ การความชื้น กรณีเอาสายเนี่ย ไป ร้อยท่อ นะ ก็ต้องการความชื้นข้างในก็จะมีเจลนะครับใส่เอาไว้ มันเป็นใส่ไว้ในหลอดจะดูโครงสร้างก็จะเห็นว่า อ่ามันจะมี ทิ้วอยู่ข้างในเนี่ย นะครับทิ้วแต่ละทิ้วที่ใส่ไปใส่ไฟเบอร์เนี่ยก็คือสามารถจะใส่ได้สิบสองไฟเบอร์ แล้วก็มี เป็น แท่งแท่งพลาสติก ซึ่งมีความเหนียวอยู่ตรงกลาง เรียกว่า Central Strength Member ในโครงสร้างมันจะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเดินเราเดินสาย outside plant มันต้องการความต้องการความทนทาน ต้องการทนแรงดึงได้สูง ต้องการ ป้องสายปกป้องไฟเบอร์จาก ยู วี นะปกป้องจาก ความชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นสายตัวนี้ก็จะเป็นจะมีบรรจุใส่เจลเข้าไปนะฮะตัวเปลือกก็จะกัน ยู วี ครับอันนี้ก็เป็นสาย outdoor ที่เป็นโครงสร้างแบบนี้ แล้วก็จะสายตัวนี้กำหนดเลยว่ามันต้องเดิน outdoor ก็คือจะไม่พูดถึงเรื่องของ flame หรือ smoke rating นะครับ พูดถึงตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Armor Outside Plant นะฮะ ชนิดที่ มีความทนนะ ทนต่อ การกัดกร่อนนะฮะคนทนต่อ การ ใช้งานลักษณะที่ว่าเออเราเอาไป ฝังฝังดินเลยเดิน underground นะเดิน underground นะครับ มันจะเป็น loose tube นะฮะ loose tube ที่ แล้วก็มี armor นะมี armor ด้วย เป็น steel steel tape armor นะครับ อ่า แจ็คเก็ตก็เป็น พี อี นะฮะโพลีเอทิลีนนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเอา outside plant cable จริงๆ ไม่มีเรื่องของ non rate คือ rating fire rating จะไม่พูดถึง ครับมี gel fill กันความชื้น กันน้ำ แล้วก็ เป็น corrugated steel armor นะครับ ที่เห็นเป็นสีเขียวๆนะฮะ หลังจากตัว พี สีดำ อันนี้ ก็มีให้เลือกตั้งแต่ Single Mode ไปถึง Multi Mode ตัวต่อไปก็จะเป็น Single Armor Single Jacket ในงานที่มัน มีความ tough นะฮะมีความ เรียกว่าอะไร สภาพแวดล้อมที่ ค่อนข้างจะ การใช้งานที่ในในสภาพแวดล้อมที่มีความร้อน มีความชื้นนะฮะมีไอน้ำมันมีอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้นะฮะก็คือจะทำมาแล้วก็มีส่วนที่เป็นตัวป้องกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ มี gel fill นะครับ gel fill ใส่เข้าไปกัน กันเรื่องของความชื้นนะ flame retardant jacket อีก กันไฟต่างหากกันลามไฟนะครับ มี Corrugated Steel Armor อีกนะฮะป้องกันการกัดแทะนะครับ มี Strength Member แล้วก็มี Water Blocking นะครับ อีกต่างหากตัวนี้ก็เป็นอันนี้เป็น Single Jacket นะฮะ ก็ คือมีความแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่งนะฮะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี้ เป็นตัวที่ แข็งแรงทนทานขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งนะฮะ คือมันเป็น Double Jacket outside outside plant แล้วมี armor อีกต่างหาก นี่ก็คือ เป็น ตัวที่ ทนทานสูงนะฮะ มี loose tube นะครับ มี filler tube นะครับ กรณีที่ว่าคือสายในโครงสร้างมันโครงสร้างเดียวกันแหละ เริ่มตั้งแต่ สองสี่หกแปด ไปถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ คอ ถ้าสายไม่เต็มเนี่ยไอโครงสร้างอันนี้เขาก็ผลิตโครงสร้างเดิมนี่แหละ แต่เขาก็จะเว้นว่างเอาไว้ นะฮะเป็นเป็น tube เปล่าไปนะฮะ ส่วนที่เป็น central strength member ก็จะเป็น tube ตัน นะเป็น tube ตัน คือมันไม่ใช่ tube หรอกมันเป็นคล้ายๆกับ อ่า เป็นคล้ายๆกับ ไนลอนนะฮะไนลอนที่มี ความที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเข้ากันกับ tube ที่บรรจุไฟเบอร์ ใส่เข้าไปนั้นไม่ว่าสายจะบิดงอจะบิดนะฮะสายจะบิดแล้วจะดึงเวลาติดตั้งหรือแขวนลอยก็ดีหรือดึงก็ดีมันจะทนความแรงตึงได้สูงสูงมากๆนะฮะ เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูเรื่องของสเปคกันอีกตั้งทีต่างหาก อาจจะมีพันพันสองร้อยนิวตันสองพันนิวตันอันนี้ก็ ดูชีตอีกทีนะครับ ก็มี Steel Armor อีกต่างหากนะครับ Steel Armor นะครับมี gel filled tube ครับใน tube มีเจลใส่เข้าไปกันความชื้น ก็เป็นตัวที่แข็งแรงทนทานมากๆนะตัวนี้ ก็ คลิปนี้ก็คงจะได้ พูดถึงเรื่องของ Fiber Fiber Cable นะครับ ส่วน ก็ส่วนคลิปหน้านี่ก็จะว่าถึงเรื่องแอปพลิเคชันนะฮะงั้นก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบในคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราพบกันใหม่เดี๋ยวคลิปหน้ามีสาระดีๆมา ให้ความรู้ เพื่อนอีก มากนะครับ